สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูนิวอีกแล้วนะคะเรากลับมาพบกันในหน่วยฤดูหนาวค่ะและวันนี้นะคะครูนิวมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆอยากเต้นกันหรือยังคะถ้าเด็กๆอยากเต้นแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆได้ออกกำลังกายแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆออกกำลังกายในวันนี้นะคะส่งมาให้คุณนิวดูด้วยนะคะในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ